เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม คนที่เพิ่งมาเล่นแบบนี้ได้ประมาณ 5 วันที่ผ่านทางมานะผม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะผม เราจะมาสุ่มไข่ Easter egg ประมาณ 1,000 ฟองนะผม ตามหา Yoshino นะผม ส่วน Carrot กับรุ่นพี่กระต่ายนี่คือเป็นของแถมนะ ไป 500 แรก let's go <coughs> มันต้องออกมาให้มาแล้วนะ สักอันหนึ่งเถอะ โอ้โห แม่งเลยออกแต่ทอง ตายห่าแล้วกู โอเค มีเพชร มี rerotate มานิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงๆนี่เอาเพชรเยอะๆเลยก็ได้นะ จริงๆ บอกเลยว่าถ้าแบบ 1,000 ฟองแล้วนี่ยังไม่ออกนี่คือก็ฟาร์มอีก ฟาร์มอีก แล้วก็มาสุ่มอีก <laughs> เดี๋ยวได้เตรียมเป็น part หนึ่งไว้แน่ๆเลยจังหวะนี้ โอ้ยเมื่อกี้ชะลอไม่ทันแต่เมื่อกี้นี่ได้ไอ้นี่ใช่ไหมได้รุ่นพี่ใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ โอเค ได้มาแล้วแต่เมื่อกี้เห็นนะว่าได้มา2ตัวนะเมื่อกี้นะเย้ Yoshino ได้มาแล้วโอเค Limited Often โอเคมีการบอกระบุด้วยนะว่าได้อะไรวันไหน โอเค ภูมิใจแล้วต่อไปก็เหลือแค่ Carrot นะไป ดูสิว่าเราจะได้ Carrot ไหมใน คลิปนี้โอเคนะครับผม500แรกเราผ่านไปแล้วนะผมเราก็ได้จริงๆภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วนะก็คือ Yoshino เราได้มา3ตัวเลยนะแล้วก็รุ่นพี่กระต่ายรุ่นพี่ใหม่ของเรา4ตัวนะผมแต่ยังไม่มีวี่แววของ Carrot เลยนะผมมา จัดไปอีก500จัดไป เอ้ยได้แล้วโว้ย Carrot นะผมโอเค ได้แล้วในที่สุด โอเคนึกว่าจะต้องมี part 2แล้วสิอีกนะเนี่ยโอเคถือว่า Easter egg รอบนี้ก็ได้ครบนะ ไหนนะผมในแชทมีใครที่แบบว่าดวงซวยมากกว่านี้ 1,000 ฟองยังไม่ออกนี่ก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาได้นะผม โอเคนะผมก็ 1,000 ฟองผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมมาเรามาดูผลประกอบการเลยนะครับผมผลประกอบการนะผมเราได้ Carrot มาแล้วผมโหตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วเนี่ยได้มาทั้งหมด2ตัวนะผม Yoshino เราได้ประมาณ7ตัวด้วยกันนะผมแล้วก็รุ่นพี่ไมค์6ตัวนะผมหลังๆนี่ Yoshino ออกมาไวนะผมโอเค ถือว่าได้ตัวครบจบในทีเดียวเลยโอเคนะผมยังไงก็ใครที่แบบว่าหลงเข้ามาดูในคลิปนี้ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอเคนะผมยังไงก็ ใครที่แบบว่าสนใจอยากจะแบบว่ามาดูผมไลฟ์เกมนี้นี่ก็สามารถแวะมาดูกันได้นะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยแล้วกันนะผมจะได้ไม่พลาดกันนะผมโอเคขอตัวไปก่อนแล้วกันผมขอลาไปราตรีสวัสดิ์แล้วผมตี 3แล้วบ๊ายบาย